นหน้าไม่มีอะไรถอยหลังแล้วนะครับก่อนจะพักโฆษณากันครับพาไปดูฮั่วเซ่งเฮงผู้นำด้านการลงทุนทองคำในประเทศไทยกว่า เจ็ดสิบสอง ปีจับมือไทยพาณิชย์นำศักยภาพด้านดิจิทัลเทคโนโลยีช่วยพัฒนาแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Go Now Digital Platform เพื่อการลงทุนในทองคำแท่งรูปแบบใหม่น่าสนใจมากคุณอรการเพราะว่าเขาจับกลุ่มลูกค้าที่ซื้อออนไลน์และต้องการความสะดวกรวดเร็วรูปแบบการเปิดบัญชีง่ายนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องกรอกเอกสารผูกบัญชีได้ง่ายผ่าน SCB Easy ชำระราคาซื้อขายเต็มจำนวนได้นอกเวลาการทำการธนาคารด้วยคือธนาคารปิดแล้วใช่ไหมสมมติทุ่มสองทุ่มอันนี้ยังลงทุนได้อยู่
ที่ไหนก็ได้
ใช่ท่านสามารถลงทุนได้ทุกที่ทุกเวลาสะดวกรวดเร็วปลอดภัยโดยไม่ต้องวางหลักประกันและไม่มีค่าธรรมเนียมเพื่อให้ลูกค้าไม่พลาดโอกาสการลงทุนและเลือกรับทองได้ที่ทำการของฮั่วเซ่งเฮงตามเวลาที่สะดวกนี่ถือว่าเป็นความก้าวหน้าของฮั่วเซ่งเฮงนะครับที่จับมือกับไทยพาณิชย์ไปไกลมากเลยนะ คุณวศินทร์ สายวันรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจโฮลเซลของธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยบอกเลยนะครับว่า ธนาคารมุ่งมั่นนำขีดความสามารถด้านดิจิทัลเทคโนโลยีและนวัตกรรมการเงินทันสมัยมาผสานความร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจเพื่อร่วมกันพัฒนาโซลูชันและบริการทางการเงินการลงทุนที่ตอบโจทย์ลูกค้าในยุคปัจจุบันได้อย่างตรงจุดน่าสนใจไหม Go Now Go Now Digital Platform เพื่อการลงทุนในทองคำแบบรูปแบบใหม่ประกอบไปด้วยฟีเจอร์เด่นที่น่าสนใจมากมายพร้อมประสบการณ์การลงทุนในทองคำให้กับนักลงทุนที่ชื่นชอบตลาดนี้ตลาดทองคำง่ายๆแค่ปลายนิ้วครับอย่างเช่นสมัครเปิดบัญชีการลงทุนขายทองคำได้เลยนะครับเก้าสิบเป็นทองคำ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ผ่านแอปพลิเคชัน Go Now ลอง search เข้าไปดูนะครับบริการซื้อขายตั้งแต่เวลา หกโมงถึงตีสองทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์และเวลา เก้าโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งทุกวันเสาร์อาทิตย์ เชื่อมโยงธุรกรรมการซื้อขายทองคำกับบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์โดยตรงผ่าน SCB Easy ชำระเงินในการซื้อและรับเงินจากการขายทองคำแบบเต็มจำนวนทันทีที่มีธุรกรรมทำให้ลูกค้าไม่พลาดโอกาสในการทำกำไรในทุกรอบเวลาที่เวลามันจะปรับขึ้น ลูกค้าไม่ต้องวางหลักประกันเพื่อการส่งคำสั่งและไม่มีค่าธรรมเนียมมันดีตรงนี้นะครับธุรกรรมการซื้อทองคำยังสามารถรับทองคำได้ที่ฮั่วเซ่งเฮงทุกสาขาตามเวลาให้บริการของแต่ละสาขาเหมือนจ่ายเงินไปก่อนซื้อไปก่อนเดี๋ยวว่างค่อยไปรับทองมีคนเก็บให้ไม่ต้องเสี่ยงไปรับในช่วงเวลาที่ไม่สะดวกอ่ะใครที่สนใจนะครับ ชอบลงทุนในทองคำอยู่แล้วทองคำแท่งเนี่ยตอนนี้ท่านสามารถลงทุนผ่านแอปพลิเคชัน Go Now ดาวน์โหลดได้เลยที่ App Store และ Play Store เราขึ้นไว้ให้แล้วตาม คิว อาร์ Code ดาวน์โหลดไปก่อนซื้อไม่ซื้อก็ว่าอีกทีได้
ค่ะก็สำหรับใครที่ชอบเรื่องของการลงทุนนะคะมีแพลตฟอร์มใหม่ๆให้เราสะดวกสบายมากขึ้นลงทุนได้ทุกที่เลยนะคะ อ่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนครู่เดียวนะคะ